สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่องคนมีดวงในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็นำแนวทางการคำนวณตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นการคำนวณตัวเลขในสูตร สามตัวบน ตรงๆนะครับ ซึ่งเป็นการคำนวณของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับท่านสมาชิกที่ชื่นชอบในตัวเลขชุด สาม ตัวนะครับ สำหรับสถิติผลการออกของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็มีดังต่อไปนี้นะครับ สิบหก กันยายน หกสาม ออก สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด สาม สอง ตัวล่างออก ห้า เจ็ด หนึ่ง ตุลาคม หกสาม ออก แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม สอง ตัวล่างออก ห้า เก้า สิบหก ตุลาคม หกสาม ออก สอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง ตัวล่างออก สาม แปด หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม ออก ห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ สอง ตัวล่างออก สี่ ศูนย์ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม นี้ก็รอผลออกนะครับ สำหรับแนวทางก็เป็นการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตร ตามผลการคำนวณที่ออกมานะครับ ซึ่งตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็จะไล่ย้อน การคิดคำนวณตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับว่า ทิศทางตัวเลขออกมาอย่างไรนะครับ ซึ่งก็จะได้รวบรวม ในสูตร ซึ่งมีสามสูตรนะครับ ก็จะนำผลรางวัลที่หนึ่งในงวดก่อนนำมาตั้งนะครับ สูตรที่หนึ่ง หลักสิบบนหลักสิบล่างบวกคงที่หกนะครับ ก็ ผลรวมบวกได้สิบเก้านะครับ สูตรที่สอง หลักหน่วยล่าง หนึ่งครั้งหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับ รวมบวกได้สิบสามนะครับ สูตรที่สาม หลักสิบบนหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างบวกกันนะครับ ก็ได้สิบแปด ถ้าบวกเกินสิบแต้มก็ใช้ตัวเลขที่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งผลบวกรวมได้ ทั้งสามสูตรมีเก้า สาม แปดนะครับ ทำได้เก้า สาม แปดผลออกในวันที่หนึ่ง ตุลาคม หกสาม ออก แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม สอง ตัวล่างออก ห้า เก้า ก็เข้าชุดเลขท้ายชุดสามตัวนะครับ แปด เก้า สาม ทำได้ เก้า สาม แปด นะครับ ก็เข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ ตัวเลขในแต่ละสูตรนั้นก็ คิดเอาตาม ตำแหน่งที่บวก ทำได้นะครับ ผลลัพธ์ออกมาแล้วก็นำมารวมกัน ก็จะได้ตัวเลขในแต่ละ สูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งทำได้เก้า สูตรที่สองทำได้สาม สูตรที่สามทำได้แปดนะครับ มีรวมกันได้เก้า สาม แปด ก็ออก แปด เก้า สาม ก็มาตามผลการคำนวณนะครับ สำหรับการถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการถ่ายทำคลิปวิดีโอในตอนเช้าของวันที่ เก้า พฤศจิกายน หกสาม นะครับ ก็เป็นการคำนวณไว้ล่วงหน้านะครับ ก็มีเสียงนกร้องเสียงต่างๆแทรกเข้ามานะครับ ในการถ่ายทำคลิปวิดีโอ ก็เป็นการ คิดคำนวณตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเพียงเท่านั้น ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ คือรางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างในงวดก่อนนำมาตั้งนะครับ สูตรที่หนึ่งหลักสิบบนหลักสิบล่างบวกคงที่หกนะครับทำได้ยี่สิบ สูตรที่สอง หลักหน่วยบนสองครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกรวมกันได้สิบห้านะครับ สูตรที่สามหลักสิบบนหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างบวกกันทำได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ ใช้ตัวเลขที่อยู่ด้านหลัง สูตรที่หนึ่งทำได้เลขศูนย์สูตรที่สองทำได้เลขห้า สูตรที่สามทำได้เลขหนึ่งนะครับก็รวมกันได้ ทำได้ศูนย์ ห้า หนึ่ง ซึ่งผลออกในวันที่สิบหกตุลาคมหกสามออก สอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง สองตัวล่างออกสาม แปดนะครับ ก็เข้าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งคือศูนย์ ห้า หนึ่งตรงๆนะครับสำหรับศูนย์นี้นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ น่าจับตามองอีกสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็สามารถรับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ตัวเลขก็อาจจะเข้าหรือหลุดก็ได้นะครับซึ่งไม่มีใคร คาดเดาได้นะครับว่าตัวเลขจะออกอะไร นะครับ สำหรับสูตรตัวเลขไหนที่คาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะมา ก็นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมที่ ชื่นชอบ ในการคิดคำนวณตัวเลขของทางช่อง YouTube คนมีดวงของเราก็นำมาแบ่งปันให้ได้รับชม ในทุกๆครั้งที่มีเวลาว่างก็มา นั่งตัดต่อถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ซึ่งก็เข้ามารับชม เป็นทีมเดียวกันช่อง YouTube คนมีดวงของเรานะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ สูตรที่หนึ่งคือหลักสิบบน หลักสิบล่างนำมาบวกกันนะครับแล้วก็มาบวกเลขคงที่หกอีกครั้ง สูตรที่หนึ่งทำได้สิบสี่นะครับ ต่อไปสูตรที่สอง หลักหน่วยบนสองครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนำมาบวกกันนะครับก็เท่ากับสิบนะครับก็ได้เลขศูนย์ สูตรที่สาม นำตัวเลขหลักสิบบนหลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างบวกกันนะครับทำได้สิบสี่ก็ได้เลขสี่นะครับ สามสูตรรวมตัวเลขได้ทำได้สี่ศูนย์สี่นะครับซึ่งผลออกในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามออกห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับ ตัวเลขก็เข้า สามตัวตรง นะครับ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออกสี่ศูนย์สี่นะครับก็เข้าสามตัวตรงๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ เป็นที่น่าจับตามองอีกสูตรหนึ่งนะครับสำหรับสูตรการคิดคำนวณในสูตร การคำนวณของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนหกสามนั้นว่าตัวเลขจะมาตามผลการคำนวณนี้อีกครั้งหรือไม่นะครับก็รอลุ้นต่อไป สำหรับแนวทางก็จะคำนวณย้อนหลังให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเพื่อดูที่มาที่ไปในแต่ละสูตร ซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวงของเรานั้นก็ นำมาคิดคำนวณตัวเลขให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตาม รับชมช่อง YouTube คนมีดวงของเรานั้นก็มีหลายๆสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็น สูตรหลักสิบล่างหลักหน่วยล่าง หลักสิบบนหลักหน่วยบนหลักร้อยบน หรืออาจจะเป็นสูตรวิ่งล่างวิ่งบน เด่นบนเด่นล่างนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวงของเราก็ได้คิดค้นขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปลุ้นรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายต่อไปนะครับ ก็จะคำนวณตัวเลขในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามที่จะถึงนี้นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมคือสูตรที่หนึ่ง หลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลัก สิบล่างหนึ่งครั้งนำมาบวกเลขคงที่หกนะครับ ซึ่งผลบวกทำได้สิบนะครับ ก็จะ กันตัวเลขไว้อีกตัวเลขหนึ่งนะครับก็จะเพิ่มเป็น จากสิบก็เป็นสิบเอ็ดนะครับ สูตรที่สอง ใช้หลักหน่วยบนสองครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับซึ่งผลรวมบวกได้แปดก็เพิ่มเป็นเก้านะครับ เผื่อการคลาดเคลื่อน สูตรที่สามใช้สิบบน หลักหน่วยบนหลักหน่วยล่างบวกกันนะครับ ผลรวมบวกได้สี่นะครับ เพิ่มแต้มไปอีก เป็นห้านะครับ สูตรที่หนึ่งทำได้ศูนย์ และหนึ่งนะครับสูตรที่สอง ทำได้แปดเพิ่มเป็น ตัวเลขหนึ่งก็เป็นเก้านะครับ สูตรที่สามทำได้สี่เพิ่มแต้มไปอีกแต้มหนึ่งก็เป็นห้านะครับ ซึ่งผล ทั้งสามสูตรตัวเลขก็ นำมาจับเป็นตัวเลขคู่ชุดก็ทำได้ศูนย์แปดสี่นะครับตรงๆชุดเดียว ส่วนการคาดเคลื่อน ที่เพิ่มเติมมาก็จับไว้ที่หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้า หนึ่งแปดห้า นะครับ ในสามสูตร ตัวเลข ก็รอลุ้นผลในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม ที่จะถึงนี้นะครับ ว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางการคำนวณตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ซึ่งทางช่อง YouTube คนมีดวงของเราก็ นำผลการ คิดคำนวณตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็สามารถ กดติดตามกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนคำว่าทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่อง YouTube คนมีดวงของเราได้นำมา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมในหลายๆสูตรในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ที่เข้ามารับชม การคำนวณตัวเลขของทางช่อง YouTube คนมีดวงของเราในวันนี้นะครับ สำหรับทางช่องของเราก็ขอให้ทุกคนโชคดีเป็นคนมีดวง สวัสดีครับทุกๆคน